ค่ะ นี่เลยจิวมารีวิวน้ำพริกไตปลาแห้งนะคะทุกคน นี่เลยทุกคนได้มาเซตนี้เลยนะคะ น้ำพริกไตปลาสามกล่องนะคะ กล่องละสามกระปุกนะ กระปุกละ 100 กรัมนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะทุกคน แล้วก็ยังมีแถมสะตอนะคะ อันนี้คือสะตอดองนะคะ เราเลือกได้ระหว่างสะตอดองกับสะตอสดนะคะ เราจะเลือกอันไหนเราก็เลือกได้นะคะ ใครสนใจก็ไปกดในที่ตะกร้าจิวได้เลย ทุกคนดูนี่เลย นี่เลยนะคะ 100 กรัมนะคะ ทุกคนอัดแน่นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนอัดแน่นแบบนี้เลย อันนี้จิวได้มาสดๆร้อนๆนะคะ ก็เลยอยากจะมารีวิวให้ทุกคนดู ทุกคนดู นี่เลยนะคะ ทุกคนกินกับสะตอดอง กินกับสะตอสดได้หมดนะคะ ทุกคน สะตอสดจิวกินไปหมดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ก็กินกับผักนะคะ สลัดแก้วนะคะ ทุกคน แล้วจิวก็จะมีไข่ต้มนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคนจัดไปนะคะ ทุกคนใครสนใจกดที่ตะกร้าจิวได้เลยนะคะ